ฮัลโหลทุกคน วันก่อนเราไปเจอเตียงตุ๊กตาของอีเกียอันนี้มา ซื้อไว้นานมากแล้วค่ะ แต่แทบไม่ได้เอาออกมาใช้เลย วันนี้เราเลยเอาออกมาประกอบให้เจ้าแมกมาแม็กกี้นอนกันค่ะ ระหว่างนั่งประกอบคุณพ่อม่วงก็มานั่งให้กำลังใจด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลย แต่ก่อนนางก็ชอบนอนเตียงอันนี้ค่ะ ไม่รู้ประกอบมาจะแย่งลูกนอนหรือเปล่า พี่แมกมาก็มาคุมงานด้วย ประกอบให้ครบสี่ด้านแล้วก็เอาแผ่นไม้วาง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ มีโครงเตียงแล้วแต่ยังไม่มีที่นอนกับหมอนเลย เราก็เลยเอาปลอกหมอนเหลือๆมาเย็บเป็นที่นอนกับหมอนให้เด็กๆค่ะ เจ้าแม็กกี้ก็คือมาจองตั้งแต่ยังทำไม่เสร็จเลย เด็กๆดูเหมือนจะชอบเตียงอันนี้นะคะ พากันมานอนเล่นใหญ่เลย เสร็จแล้วหมอนฝีมือเราก็คือเย็บผ้าไม่เป็นเลยค่ะ มันเลยออกมาบิดๆเบี้ยวๆอย่างที่เห็น พอเด็กๆหลับแล้วเราก็จับท่าทางนิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วก็เอาผ้ามาห่มอีกทีนึง แค่นี้ก็น่ารักแล้ว แม็กกี้แม็กมาเป็นแมวที่นอนง่ายค่ะ จับท่าไหนก็นอนท่านั้นเลย นอนไปได้ไม่ถึงสิบนาทีพี่แม็กมาก็ตื่นมาเล่น ยายยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยแม็กมา พี่แม็กมาไปแล้วก็เลยเอาน้องหมีมานอนเป็นเพื่อนแม็กกี้ค่ะ ดูสิน่ารักมากๆเลย นอนท่าแบบนี้นึกถึงพ่อนางตอนเด็กเลยค่ะ นอนท่าเดียวกันเป๊ะเลย พอเล่นจนเหนื่อยพี่แม็กมาก็กลับมานอนค่ะ แต่ว่าโดนพี่หมีแย่งที่ไปแล้วทำยังไงดี ก็นอนทับน้องแม็กกี้ไปเลยสิคะ เอ็นดูมาก แม็กกี้โดนทับก็ไม่ตื่นเลยค่ะ ดูสิหลับซบกันเลย น่ารักเกินปุยมุย